Surprise, motherfucker.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VIP Chat ไม่ใช่ คนละรายการแล้วตายแล้วหน้าแตกเลยผม นะ เราอยู่ในรายการ คูดอะไรวะคูดซิตี้คูดซิตี้ CM อะไรการตัวเองจำไม่ได้เลย ตายแล้ว มาเล่นกันเลยดีกว่า มาผมจะทำอาชีพไถนา ผมยังเล่นไม่เป็นเลย แทบจะไม่เป็นเลยนะอันนี้โหลดฟรีไม่คิดเงิน อันนี้โหลดฟรีจริงๆ ไม่สอนโหลดด้วย หาโหลดเอาเองเดี๋ยวคลิปโดนลิขสิทธิ์ นี่ อ๋อนี่ไงจากค่ายดังๆน่ะ เดี๋ยวเราเอารถ คันนี้น่าขึ้นขี่มากเลยครับ เดี๋ยวเราจะเอารถคัน นี้แหละ เฮ้ยคันนี้ไม่ได้คันนี้ไม่ได้ ต้องคันนี้ครับคันนี้ เฮ้ยไม่เอาคันนี้เร็วดีผมชอบ นะบาย โอ้สนเลยนะ สนเลยนะครับ ให้มันทำเอง ทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราก็จะไปเอารถอีกคันไปเลยนะ คือผมเริ่มเล่นเป็นแล้วล่ะ ผม ก็เริ่มเล่นเป็นแล้วนะแต่ก่อนยังเล่นไม่เป็นเลยนะ เนี่ยตอนนี้ผมยังเล่นไม่เป็นเลยนะบางครั้งอะ บางครั้งยังไม่รู้เลยว่าต้องทำไงบ้าง เอา เฮ้ยเอารถคันนี้มา แบกของดีกว่านะฮะ เอาคันนี้มาแบกของมั่งไอ้คันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลย นี่คันนี้ แบกสวกเตียงล่ะ ไอ้นี่ถอยหลังอะ อันนี้อย่าเพิ่งใช้คันนี้ใช้เร็ว ไปแล้วไป ขับไปทำอะไรวะ ทำอะไรเนี่ยงง บอกแล้วว่าขับไม่ได้ ใช้ข้างหน้าดีกว่าข้างหน้าใช้ได้ ข้างหน้าคันนี้มันใช้ได้ นี่แหละโหตายแล้วผม ขับรถในนี้ in front of มาก แล้วมันยากด้วยไม่ได้ง่ายๆ โอ้โหตายแล้ว กดคิ้วออก เอาออกเถอะไม่ไหวไม่ไหวบอกแล้วรถไม่ไหว บอกแล้ว ต้องไปไหนอ่ะอ้าว ฉันต้องไปขี่ ขับรถไปทำงานดิโอ้ใช่จะไปไหนอ่ะ ก็อยู่เนี่ยแหละ เอ๊ะ ก็จะไปทำงานแล้วแหละ แล้วให้ฉันทำไมอ่ะก็ไปทำงานสิ เดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้ไป เดินทางนะเดินทางสักนิดหน่อยนะโอ้ ได้อารมณ์แล้วฟินกับเกมเนี้ย กดวี โอ้ฟาดกดพีเจอเอ้ยเดี๋ยวเราหน้างานหลุดเลย บอกแล้ว กดวีลากเข้าพื้น เปิดนั่นแหละ กดวีเอ้ยเดี๋ยวกดวี เข้าพื้นเอ้ยเดี๋ยว เอาขึ้นนั่นแหละ เอ๊ะห่างไกลจากไอ้นั่นเท่าไหร่นะ คงไม่ไกลหรอก ไม่ไกลเอง อาคารนั้นว่าไปก็ ใช่ว่าจะ ไม่ดีนะ เราไปเอาไอ้รถพ่วงกลับมาดีกว่าเดี๋ยวมัน ไอ้นั่นมันรถคันนั้นขนไม่ไหวอยู่แล้ว อันนี้เร็วได้ถึง42 อ่ะ ถึงเวลา3 ทุ่มกันแล้วนะครับนะฮะก็ แป๊บ นะ มันไปจะได้ใกล้ปากขึ้น นะ โอ้ เมื่อกี้ไม่ใกล้ปากเลยฮะ ก็ โอ้ ชิต นะฮะ มันมีบันไดด้วยนี่ครับก็เดี๋ยวเอ้ย อะไร อ้าวเห็ดเห็ดเห็ด เห็ด เดี๋ยวไปเอาเงินกลับมาก่อน ครับ โอ้โห นี่นะคือความยากลำบากของผมนะ